สวัสดีค่ะ ชาววีแกน ชาวมังสวิรัติคงจะคุ้นเคยกับเทมเป้นะคะ เพราะว่าเทมเป้เป็นอาหารทดแทนเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนสูง แล้วก็มีวิตามิน B12 ด้วยค่ะ วันนี้อ้อจะมาแชร์นะคะว่าเมนูเด็ดที่ทำจากเทมเป้มีอะไรบ้างที่อ้อชอบทำบ่อยๆค่ะ เมนูแรกเลยนะคะสุกี้เทมเป้ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่มีเทมเป้นะคะ มีผักที่เราชอบ แล้วก็มีผงปรุงรสเห็ดหอม ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยนะคะ อร่อยเลยค่ะ ถ้าอยากดูคลิปเต็มของสุกี้เทมเป้นะคะ อ้อแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ เมนูที่2นะคะ ก็คือแกงฟักทองเทมเป้ค่ะ อันนี้ก็ทำไม่ยากเลยค่ะ อ้อใช้พริกแกงเผ็ดเจนะคะ แล้วก็ใช้กะทิสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเทมเป้ มีฟักทอง แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ก็อาจจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เท่านี้เองค่ะ จบ เดี๋ยวอ้อจะแปะลิงก์คลิปทำแกงฟักทองเทมเป้ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปเป็นเมนูที่3ค่ะ เมนูทอดมันเทมเป้ค่ะ เมนูนี้ก็ทำง่ายอีกเหมือนกันค่ะ ใช้แค่เทมเป้นะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดเจค่ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ แค่นี้เอง ส่วนผสมน้อยมากๆอ๋อจะใส่ใบมะกรูดด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ต่อไปเมนูที่4 เทมเป้ผัดพริกแกงเผ็ดเจค่ะ จริงๆเมนูนี้จะคล้ายๆกับแกงฟักทอง แต่ว่าไม่มีฟักทองนะคะ ใช้แค่พริกแกงเผ็ด แล้วก็น้ำกะทิค่ะ แล้วก็เทมเป้ อาจจะใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอม แค่นี้ก็พอค่ะ เมนูที่ 5 แกงเขียวหวานเทมเป้ค่ะ ใครชอบทานแกงเขียวหวานนะคะ ง่ายมากๆเลย แค่เปลี่ยนจากเนื้อสัตว์เป็นเทมเป้ค่ะ อ้อใช้พริกแกงเขียวหวานเจนะคะกะทิแล้วก็ผักตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็เทมเป้ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เมนูที่ 6 นะคะ เป็นเมนูฮอตฮิตมากเลยกะเพราเทมเป้ค่ะ อ้อทำบ่อยมากๆ ก็คือใช้เทมเป้แทนเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าใครทานวีแกนทานมังสวิรัติก็ใส่กระเทียมได้นะคะ แต่ถ้าใครทานเจก็ไม่ต้องใส่กระเทียม ก็ผัดเทมเป้กับใบกะเพราแล้วก็เติมซีอิ๊วขาวแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เคล็ดลับของกะเพราเทมเป้นะคะ ก็พยายามทำให้เทมเป้กรอบนิดนึงนะคะ จะอร่อยกว่า แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออก เทมเป้ทอดค่ะ แค่ทอดก็อร่อยแล้วค่ะ หรือว่าจะเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะกินเปล่าๆ หรือว่าเอาไปจิ้มกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือว่าซอสเทริยากิก็ได้ค่ะอ๋อแล้วก็เทมเป้เนี่ยเราสามารถทานสดๆ โดยที่ไม่ต้องทอดก็ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่อง I am Oar ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย